สวัสดีครับวันนี้มาอ่านคอมเมนต์เพลงใส่ใจได้แค่มอง พอดีว่าได้ยินอยู่ที่ร้านกาแฟ ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับระหว่างเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วพอฟังแล้วก็อ๋อติดหูตอนแรกก็นึกว่าเป็นเพลงไทยเป็นคนไทยเป็นภาคอีสานแต่พอมาดูจริงๆแล้วอ๋อศิลปินนะครับเป็นจากประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวนะครับเดี๋ยวยังไงมาลองอ่านคอมเมนต์กันดูนะครับเพลงนี้มีชื่อว่าใส่ใจได้แค่มอง ศิลปินเนี่ยคือใครเนาะเดี๋ยวนะครับผมอ่านก่อนครับเพลงนี้เนี่ยศิลปิน by G X 2หรือ G คูณ 2ก็ไม่แน่ใจนะครับอ๋อนี่ไงครับศิลปินนะครับ G คูณ 2 and T James You know ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับเพลงนี้เนี่ยมียอดวิวทั้งหมดนะครับตอนนี้เนี่ย 93,000 เอ้ยไม่ใช่ดิครับตอนนี้เพลงนี้นะครับมียอดวิว 93,251,301 ครั้งนะครับซึ่ง1ครั้งเนี่ยอาจจะเป็นผมในครั้งนี้เพิ่มขึ้นอีกเป็นครั้งอีกหนึ่งครั้งแต่ก่อนหน้านี้ผมก็ฟังมา 2-3 ครั้งแต่วันนี้มาดูกันครับมีความคิดเห็นทั้งหมด 36,869 รายการนะครับอันนี้เนี่ยเราก็จัดเรียงตามความคิดเห็นนะครับจาก 5 วันที่ผ่านมานะครับมีคนคอมเมนต์คนแรกนะครับชื่นชมมากค่ะเชื่อว่าในต่อหน้าอาจจะหมายถึงในตอนหน้านะครับคนลาวหลายๆคนก็ทำได้และพัฒนาดีขึ้นไทยรักลาวรักฝั่งนั้นนะคะโอเคครับต่อไปครับลูกสาวเปิดให้ฟังเพราะดีค่ะฟังไปฟังมาแม่ติดเพลงนี้ซะแล้วเหมือนกันครับผมก็ทั้งลูกทั้งภรรยานะครับเปิดให้ฟังครั้งแรกจริงๆครับ ต่อไปครับใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลาใส่ใจอ้ายนี่นะ จะพามาอยู่ไทยจะพามาอยู่นครสวรรค์อ้าวแล้วครับ ก็ ใส่มองทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับใส่มองคืออะไร มองเนี่ยภาษาลาวก็จะ พูดเหมือนกันกับภาษาอีสานนะครับใช่ไหมอีสานลาวลาวฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงฝั่งขวาแม่น้ำโขง มองก็คือตาข่ายดักปลานั่นเองนะครับ ต่อไปครับ บรรพบุรุษผม ลาวเวียงจันทร์อพยพมาพนัสนิคมชลบุรี สมัย ร.3 ตอนนี้ตายังพูดลาวเวียงจันทร์ได้อยู่เลย อยากไปลาวสักครั้ง โอเค โอ้ยมากหลายอยากไปเที่ยวลาวแทะ สิไปจักมืออยู่จากสาวไทยภาคอีสานเด้อ ต่อไปครับขอเสียงพี่น้องไทยลาวหน่อยครับรักกันไว้พี่น้องเราคนลาวก็ฟังเพลงไทยคนไทยก็ฟังเพลงลาว เอาจริงๆเปิดครั้งแรกผมกดผ่านแต่เดี๋ยวนี้ ตุ๊ดๆฟังทุกวันเลยครับ ต่อไปครับ ฟังตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเพลงลาวอ่ะชอบ แต่ตกใจว่าคนเม้นบางคนเป็นคนลาวพิมพ์ไทยเก่งจังบ้านเขามีสอนหรือเห็นหลายคนพิมพ์ เห็นหลายคน มากคนลาวพิมพ์ไทยเก่งสุดยอดอ๋ออันนี้อยู่ที่การฝึกฝนเรียนรู้ครับยังไงก็น่าภาคภูมิใจมากครับผมก็เหมือนกันครับ ก็ไม่คิดว่าเพลงนี้จะเป็นศิลปินจากพี่น้องฝั่งลาวนะครับ ต่อไปครับ คนลาวน่ารักครับไทยลาวเป็นพี่น้องกัน เรารักเธอนะครับสปป.ลาวจากเด็กใต้นครศรีธรรมราชอันนี้ข้ามไปภาคใต้ก็มีครับพี่น้องชาวใต้ครับชาวใต้ก็ สามารถฟังได้เหมือนกันครับผม ต่อไปครับขอบพระคุณคนไทยทุกคนนะครับที่ฟังเพลงลาวขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองยิ่งไหลมาเทมาเด้อครับผมโอเคขอบคุณครับ ต่อไปครับ คำพูดภาษาไทยกับลาวนี่เหมือนกันมาก เหมือนเป็นประเทศเดียวกันไทยลาวพี่น้องรักกันตลอดไปเด้อจากบ่าวอีสานฝั่งไทยโอเคครับต่อไปครับ โอ้เนี่ยครับเป็น มันก็เยอะครับอ่านไม่หมดที่ผมอ่านมาเนี่ยอาจจะเป็น คอมเมนต์ส่วนหนึ่งนะครับ ยังไงก็ลองหาอ่าน ติดตามกันดูครับ คนไทยจะช่วยดันให้ถึง100 ล้านวิวนะครับเพลงเพราะมากนะเห็นไหมครับ โออ่านให้ฟังก็คงไม่หมดครับวันนี้พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยครับผมจะเอามา อ่านให้ฟังเรื่อยๆนะครับเพลงไหนเพราะเพลงไหนดีเพลงไหนดังหรือเพลงไหนที่ทุกคนอยากฟังขอมาครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ